คือเขาก็ถกกันเรื่องแก้ไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละ แต่ว่ามันเกิดวาทกรรมว่าพรรคที่พยายามจะแก้คือพรรคประชาชนกับเพื่อไทยอ่ะ เป็นความพยายามการจับมือร่วมกันระหว่างคนล้มเจ้ากับคนอยากเป็นเจ้า คือเขาบอกว่าธนาธรคือคนอยากล้มเจ้า แล้วก็ทักษิณคือคนอยากเป็นเจ้า วาทกรรมแบบนี้มันเลวร้ายมากๆเลยนะ แล้วมันก็สมควรที่จะถูกประณาม เนี่ยเริ่มมีการพูดออกสื่อกระแสหลัก โดยคนที่แบบขวาสุดโต่งอ่ะ คนเราอ่ะ ไม่ว่าจะซ้ายสุดโต่งหรือขวาสุดโต่งเนี่ย บ้าหมด เราเห็นต่างกันได้แต่ว่าอย่าเพิ่งบ้า อยู่ดีๆคุณไปแปะป้ายคนนึงว่าเขาอยากล้มเจ้า ทั้งที่สิ่งที่เขาเคยเสนอมาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้เกินเส้นจากประเทศที่ยังมีเจ้าอยู่ อย่างเช่นอังกฤษ อย่างเช่นญี่ปุ่น เลยนะ เราจะบอกว่าเขาจะล้มเจ้าได้ยังไง หรือจะบอกว่าทักษิณอยากเป็นเจ้าเนี่ยนะ ถ้าเขาอยากเป็นเจ้าเขาจะมาตั้งพรรคการเมืองลงเลือกตั้งทำไมคะ เขาไปสร้างกองกำลังทหารมาโค่นล้มป่ะคะ ถ้าประเทศไหนมีเจ้าอยู่แล้วมันมีคนอื่นอยากจะเป็นเจ้า คนคนนั้นต้องปราบดาภิเษก เข้าใจคำว่าปราบดาภิเษกไหม และการปราบดาภิเษกเนี่ยใช้กองกำลังทหารค่ะ ไม่ใช่ใช้การเลือกตั้ง อย่าเพิ่งบ้า อย่าเพิ่งโหคิดต่างกันแล้วจะเป็นบ้าจนกระทั่งต้องไปแปะป้ายใส่ชาวบ้านเขามั่วไปหมด แก้กฎหมายทำประชามติไล่เจ้าไงครับ มันจะไปทำได้ไงคะ รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้เปิดช่องให้คุณทำอะไรแบบนั้น คิดต่างได้แต่ขอสองอย่าง หนึ่งคืออย่าบ้า สองคืออย่าปัญญาอ่อน อย่าพูดอะไรเพ้อเจ้อ แต่เป็นการเพ้อเจ้อที่ทำร้ายคน เป็นการพูดเพ้อเจ้อที่ทำร้ายคน มันชั่วร้ายและการกระทำแบบนี้แหละที่ขาดจริยธรรม การกระทำอย่างนี้แหละที่ขาดจริยธรรม การพยายามเขี่ยคนออกจากสนามด้วยวิธีการที่ไม่แฟร์คือการขาดจริยธรรม การพยายามแปะป้ายคนอื่นที่เป็นการให้ร้ายเขาคือการขาดจริยธรรมค่ะ ไม่ใช่การพยายามแก้รัฐธรรมนูญด้วยวิถีทางรัฐสภาค่ะ